ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้เชลซีบุกถล่มลีด 3-0 ใกล้การันตีในการไปเล่นฟุตบอล UEFA Champions League ขณะเดียวกันมีข่าวร้ายว่ามัตเตโอ โควาซิชมีอาการบาดเจ็บ และอาจจะชวดลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอล FA ครับนอกจากนี้ครับทางทูเคิลก็ออกมาพูดถึงเทโวชโลบาหลังจากลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีผลสกอร์ในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ใครที่สนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับ ลองไป Test Drive หรือว่าไปดูตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ครับที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดา ส่วนใครที่อยากจะเรียกว่าติดตามคอนเทนต์ของเชลซีหรือว่าเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็ลองคลิกไปได้ที่ เว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจนะครับของสิงห์ World of Football นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ดีๆ รวมไปถึงในส่วนของรางวัลที่แจกในนั้นด้วยนะครับอ่ะมาว่ากันถึงเกมของฟุตบอล Premier League เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผลสกอร์สรุปให้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็เชลซีครับเมื่อวานนี้บุกไปเยือนลีดส์ที่เอลแลนด์โรดก็ถล่มไม่ได้ตามคาด 3-0 ครับ ได้ประตูจากเมสันเมาส์คริสเตียนพูลิซิชแล้วก็โรเมลูลูคาคู ซึ่งไฮไลท์เต็มเนี่ยผมก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ ใครอยากดูก็ผมแยกไว้เป็นอีกคลิปแล้ว เมื่อวานนี้เชลซีจัดทัพนะครับ ประตูเป็นเมนดี้ เกมรับมีชาโลบา คริสเตนเซนแล้วก็รูดิเกอร์ กลางก็จอร์จินโยกับโควาซิช ขวาริสเจมครับ ซ้ายอลองโซ แนวรุกเมสันเมาส์พูลิซิช แล้วก็โรเมลูลูคาคูนะครับ ก็ทำให้เชลซีเก็บ 3 คะแนนได้ แล้วก็ไปลุ้นเกมในวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นี่แหละ เกมคู่ระหว่างทางอาร์เซนอลกับทางสเปอร์นะครับ ซึ่งถ้าสเปอร์สะดุดไม่ชนะเชลซีก็จะการันตีในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ส่วนคู่อื่นก็มีเลสเตอร์ครับชนะนอริชไป 3-0 วัตฟอร์ดกับเอเวอร์ตัน 0-0 แล้วก็ คู่ ดึกเลยครับ ดึกสุดตี 2 กว่าเนี่ยแมนซิตี้ก็ถล่ม วูฟแฮมตันไป 5-1 แล้วก็ 4 ประตูจาก 5 ประตูเป็นลูกยิงของเควินเดอบรอยนะครับ โอ้ต้องบอกว่าโหดมากๆนะครับสำหรับเควินเดอบรอยแล้วมีแฮตทริกที่ทำด้วยเท้าซ้ายทั้งหมดด้วยนะครับ 3 ประตูแรกที่เขาทำได้นี่เป็นแฮตทริกจากเท้าซ้ายนะครับ ส่วนหลังเกมว่าอย่างไรกันบ้าง เพราะว่ามีประเด็นของมัตเตโอโควาซิชที่เจ็บ เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ ก็เมสันเมาส์เนี่ยได้รับเลือกเป็น Man of the Match ในเกมที่เชลซีถล่มลีดส์ไป 3-0 อันนี้เป็นการ เป็นรางวัลจากทางของ Sky Sport นะครับ ก็ถือว่าโดดเด่นมี 1 ประตูด้วย ขณะเดียวกันนะใน ออปตาโจครับรายงานสถิติบอกว่า ไม่มีนักเตะอังกฤษคนไหนครับที่มีส่วนกับประตูใน Premier League ในฤดูกาลนี้มากกว่าเมสันเมาท์ที่ 11 ประตูกับ 10 แอสซิสต์นะครับขณะที่โรเมลู ลูกาคูครับทำสถิติยิงเกิน 15 ประตูในทุกรายการได้เป็นซีซั่นที่ 10 ติดต่อกันนะครับก็ถือว่าสถิติยังพอใช้ได้ครับ 10 ซีซั่นต่อกันจากการยิง 15 ประตูนะครับนอกจากนี้นิซ่าคินเซล่ายังบอกว่าเชลซีต้องการอีกแค่ 1 คะแนนเท่านั้นนะครับเพื่อยึดพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกเพราะมีประตูได้เสียที่ดีกว่าทีมที่ตามหลังแต่ถ้าเก็บได้อย่างน้อย 2 คะแนนก็จะการันตีท็อป 4 ได้ทันทีตอนนี้ทีมมีกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับ ก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกม FA ครับนัดชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลนะครับส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บของมาโตโควาซิชโทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับเขาพูดถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นแพทย์แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญครับซึ่งต้องรอผล การตรวจอีกครั้งก่อนแต่ดูแล้วโควาซิชเนี่ยไม่น่าจะเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศของ FA ครับไหวมีข่าวนี่มันข่าวร้ายสุดๆเลยนะครับสำหรับเราครับผมผิดหวังมากๆนะครับเพราะเขาเป็นตัวจริงในเกมนั้นแน่ๆนะครับ ดูคุณภาพของเราในเกมที่มีโควาซิชที่ยืนคู่กลางกับจอร์จินโญ่สิครับเขาพูดอย่างนี้นะเขาคือตัวหลักของทีมและลงเล่นในเกมเจอกับลิเวอร์พูลทั้ง2นัดที่ผ่านมาถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้ถ้าเรามีปาฏิหาริย์เราคงเสกให้เขาหายเจ็บได้นะครับก็ยังไม่มีการการันตีว่า เจ็บกี่สัปดาห์หรือว่ามีการบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนแต่ ก็เนี่ยแหละครับเขาบอกว่าโอกาสในการลงเล่น FA ครับยากมากๆนะครับ นอกจากนี้ครับทางทูเคิลยังเสริมว่าเขาไม่เห็นจังหวะปะทะแบบสดๆนะครับเพราะว่ามีสมาธิกับสิ่งอื่นอยู่แต่ก็ได้ย้อนดู หลังใน iPad ครับใจช็อตเนี้ยย้อนดูข้างหลังจาก iPad นะฮะซึ่งเขาเองไม่ชอบการดูอะไรแบบนี้เลยครับมันเจ็บปวดที่ต้องดูและทุกคนบอกกับเขาว่ามันต้องเป็นใบแดงอย่างชัดเจนนะครับลูกนี้ก็ชัดเจนมากๆว่าต้องโดนใบแดงนะครับ ขณะที่เจเซ่มาร์ชครับกุนซือของลีดส์ยูไนเต็ดยอมรับว่าการที่ลูกทีมของเขาเนี่ยปะทะหนักจนโดนใบแดงใน2เกมหลังสุดเนี่ยถือว่าล้ำเส้นเกินไปและสร้างปัญหาให้กับทีมแต่จะไม่โทษหรือชี้นิ้วว่านักเตะเพราะทีมเนี่ยทุ่มเทเต็มที่และจะ คือทำเท่าที่ทำได้แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่น่านะฮะถ้าช็อตแบบนี้บอกเลยว่าไม่เกิดขึ้นเกมเชลซีกับลีดส์ก็คงจะดูสูสีนะครับขณะเดียวกันครับโทมัสทูเคิลพูดถึงลูกาคูว่าตอนนาที 75 เนี่ยเขาถามนักเตะว่ารู้สึกโอเคไหมคือถามลูกาคูว่าโอเคไหมแต่ก็นึกขึ้นได้ว่านักเตะยังไม่ยิงประตูก็เลยไม่เปลี่ยนออกแล้วก็สุดท้ายก็สามารถทำประตูได้นาที 83 นะครับประตูที่ลูกาคูทำได้ นอกจากนี้ทูเคิลครับยังพูดถึงเทโวชาโลบาครับว่านักเตะทราบก่อนเกมไม่นานครับว่าจะได้เป็นตัวจริงซึ่งเหมือนเกมที่เจอกับเวสต์แฮมครับที่เขาทราบก่อนเกมเช่นกันและ2เกมนี้เขาก็ทำได้ดีครับแต่มันเป็นเรื่องของความคงเส้นคงวาเห็นไหมที่ผมเคยพูดนะครับเขาบอกแล้วว่าเป็นความคงเส้นคงวาเขาขาดสิ่งนี้ไปในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เลยต้องเลือกคนอื่นลงเล่นแทนซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับตอนนี้นักเตะ ต้องถ่อมตัวและทำงานหนักต่อไปแล้วเขาจะเป็นส่วนสำคัญของทีมในอนาคตผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วก็ทูเคิลเคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าเนี่ยแหละครับความคงเส้นคงวาไม่ใช่ว่าเขาลงเล่นแล้วทีมไม่แพ้นะครับบางทีเรื่องการซ้อมนะครับหรือว่าการลงเล่นตลอด90นาทีมีบางจังหวะที่ดูแล้วยังไม่เป็นมืออาชีพอ่ะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นบทสัมภาษณ์นี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ทูเคิลอธิบายว่าทำไมชาโลบาไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเดี๋ยวหลายคนมาถามผมว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้ลงเล่นผมย้ำอีกทีนึงเนี่ยครับเขาใช้คำว่าความคงเส้นคงวาและที่สำคัญคือต้องถ่อมตัวกว่านี้ซึ่งอาจจะเป็นในระหว่างการซ้อมหรือยังไงก็ตามบางทีคำว่าถ่อมตัวเนี่ยจะหมายถึงว่าเวลาเล่นแล้วพอเริ่มดังเริ่มอะไรแล้ว อาจจะไม่ได้ติดแอคตอนเล่นนะฮะอาจจะตอนซ้อมที่แบบไม่ทุ่มเทหรือเปล่านี่แหละครับนี่แหละคือบทสัมภาษณ์จำไว้ให้ดีนะฮะวันนี้เราพูดถึงบทสัมภาษณ์นี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับขณะเดียวกันครับแฟรงค์ลัมพาร์ดพูดถึงประตูของเมสันเมาท์ที่ยิงใส่ลีดส์ที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นว่าประตูนี้ช่วยเขามากๆผมจะส่ง message ไปขอบคุณทางเขาแน่นอนนะครับนอกจากนี้ครับดิซ่าคิเซล่าทวีตแซวลัมพาร์ดว่าเมสันเมาท์ยังช่วยปกป้องพ่อของเขาเหมือนเคยนะครับ <laughs> แซวเล่นกันขำๆนะครับขณะเดียวกันเชลซีครับ ยังมองหาสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อรายใหม่แทนที่ของ 3UK นะครับและตอนนี้ทีมกำลังจะเปลี่ยนสปอนเซอร์ที่แขนเสื้อนะฮะย้ำที่แขนเสื้อเนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับเหรียญคริปโตครับด้วยดีลมูลค่า 20 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับขณะที่ ESPN รายงานว่าไม่มีทีมไหนใน Premier League เคยได้รับใบเหลืองใบแดงรวมกันถึง100ใบใน1ซีซั่นลีดส์นะครับตอนนี้ทำใบเหลืองไป97ใบแล้วก็อีก3ใบแดงนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีเหลืองของคาวินฟิลิปแล้วก็ใบแดงด้วยของ แดเนียลเจมส์ก็เลยทำให้ถึง100ใบนะครับขณะที่แมตต์ลอครับให้ทัศนะในเกมนี้ว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับเทคโนโลยี VAR มีการ replay ให้ดูการมีวิเคราะห์หลังเกมหรือมาตรฐานของเกมที่เปลี่ยนไปหรือจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพผู้ตัดสินมันห่วยแตกมากๆเพราะการตัดสินใจในซีซั่นนี้มันเหลือเชื่อมากๆนะครับเห็นมีรายงานว่าในระหว่างเกมเนี่ยแฟนบอลลีดส์เนี่ยตะโกนด่าแอนโทนีเทเลอร์ด้วยนะว่าแบบเอ็งไม่ควรไปเป็นผู้ตัดสินอะไรอย่างเงี้ยนะครับขณะเดียวกันครับเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจก็มีสตีฟแพริชครับประธานสโมสรของคริสตัลพาเลซยอมรับว่าทีมเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับคอนอร์กาลาเกอร์จริงๆครับแต่อนาคตนักเตะอยู่ในการตัดสินใจของเชลซีและจะดีใจมากหากเชลซีเชื่อว่าการปล่อยให้นักเตะกลับมาอยู่พาเลซเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะแต่หากไม่เป็นแบบนั้นก็ขออวยพรให้นักเตะประสบความสำเร็จนะครับจะปล่อยก็บ้าแล้วครับฟอร์มโคตรดีครับเชลซีขอเอากลับมาใช้ดีกว่านะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตเรื่องของอาการบาดเจ็บของมาโตโควาซิชซึ่งดูแล้วน่าจะชวดการลงเล่นในเกมกับลิเวอร์พูลค่อนข้างแน่นะครับอ่ะช่วงนี้ก็ปิดท้ายครับด้วย4ประตูของเควินเดอบรอยนะครับโหดมากๆครับแม่4ประตูในเกมกับวูฟแฮมตันเป็นอย่างไรปิดท้ายไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
Goal for Liverpool, number 17, Kevin De Bruyne.